ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดเป้ยปานวาด รู้เลยว่าเจ็บแค่ไหน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์แก๊งนางร้ายจะไปต่อกันไม่ติดอีกแล้วสำหรับสี่สาว หนิงปณิตา กระแตศุภักษร เมพิชญ์นาฏและเป้ยปานวาด กระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมา หนิงและกระแตได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้พูดถึงความสัมพันธ์แก๊งนางร้ายว่า ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ มันมีผลกระทบต่อคนอีกหลายๆคน เราเป็นเพื่อนกันมา เราก็มีความรักให้กันทำให้เราก็อยากจะเก็บความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก็เลยเลือกที่จะไม่พูด คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ทำร้ายใครดีที่สุดแต่มีประโยคหนึ่งว่า คนที่เป็นเพื่อนกัน เวลามีปัญหาทะเลาะกัน ควรจับมือ มองหน้ากัน เคลียร์กัน มันจะได้จบ ไม่เอาไปพูดลับหลัง พอพูดลับหลังแล้วมันไม่เคลียร์ ทั้งที่เราอยากเคลียร์มาตลอด แต่สิ่งที่ได้ยินมา เราอยากจะพูด อยากบอกสังคมว่าคืออะไร แต่พูดไม่ได้ ถ้าพูดทุกอย่างจะพังหมดเลยโดยล่าสุดทางฝั่งเป้ยได้มีการเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เป็นภาพการ์ตูนนักเรียน2คนจับมือกัน 1คนถูกธนูแทงข้างหลังร้องไห้จะเป็นจะตาย แต่ก็ยังมีคนปลอบ ในขณะที่อีกคนถูกแทงสาหัสกลับไร้คนข้างกาย แต่ก็ต้องเข้มแข็งไม่ร้องไห้ พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวเป้ยรัวๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ